สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารของหนุ่มไทยกันครับ ที่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆ มาตั้งแต่สนามแรกแล้วสำหรับรายการศึกซีวีลีกที่สามารถคว้าแชมป์สนามแรกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งมาสนามที่ 2 ในวันนี้นัดล่าสุดหนุ่มไทยของเราก็มีตัดสินว่าจะเป็นแชมป์หรือไม่กับอินโดนีเซียนั่นเองครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่เซตแรกก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มไทยของเราฟอร์มร้อนแรงจริงๆ ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ มีความเป๊ะปังในทุก skill เลยไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมขุดต่างๆ หรือจะเป็นเกมบุกก็ทำได้กันอย่างยอดเยี่ยมกระหน่ำใส่อินโดนีเซียเจ้าบ้านรัวๆทำให้ชนะไปก่อน 25-20 ครับ หลังจากนั้นมาในเซตที่ 2 ถือว่าเป็นเซตที่สนุกสุดมันมากๆ เพราะว่าหนุ่มไทยของเรานั้นนำมาก่อนในช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นก็เป็นฝ่ายตามบ้าง ตามอินโดนีเซียถึง 24-21 เลยครับ อินโดนีเซียขึ้น set point ไปก่อนถึง 3 เซต แต่อินโดนีเซียไม่สามารถปิดเซตได้ทำให้หนุ่มไทยของเราก็ไล่มาเรื่อยๆ จนตามทันแล้วก็แซงชนะปาดได้แบบสุดมันเลยครับ ปาดไปชนะไป 26-24 ในเซตที่ 2 ซึ่งเซตที่ 2 ท้ายเซตนี้โค้ชปาร์คได้มีการเปลี่ยนตัวให้อมรเทพเข้าไปเล่นก็ถือว่าเปลี่ยนตัวได้ถูกที่ถูกเวลาครับ เพราะว่าทำแต้มได้รัวๆ จนชนะมาได้ในที่สุดในเซตที่ 2 นี้ แล้วก็มาเซตที่ 3 กลายเป็นว่าอินโดสามารถเรียกฟอร์มเก่งได้สำเร็จครับสำหรับทีมของพวกเขาทำให้สามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราไปได้ในเซตที่ 3 นี้ แล้วก็มาในเซตที่ 4 ซึ่งเป็นเซตตัดสินแล้วสำหรับทีมชาติไทยของเราที่ถ้าชนะได้ก็จะคว้าแชมป์เลย ดังนั้นหนุ่มไทยของเราก็อยากชนะอยู่แล้วครับ ในขณะที่ฝั่งอินโดนีเซียเขาก็อยากจะยื้อให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสนุกสุดมันจริงๆ เมื่อหนุ่มไทยของเราสู้ได้สนุกสูสี เบียดกันมาแต้มต่อแต้มเลยครับกับอินโดนีเซีย จนต้องดิวกันเลย แต่ในที่สุดก็เป็นหนุ่มไทยที่สามารถเอาชนะอินโดนีเซียมาได้ 28-26 แบบสุดมันสุดปังสุดยอดจริงๆ ก็ต้องขอปรบมือให้กับหนุ่มไทยครับ สามารถคว้าแชมป์สนามที่ 2 อีกแล้วครับ เก่งมากๆเลยทุกคน ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งสีสันเป็นความน่ารักของแคทเธอรีนล่ามของทีมชาติไทยล่ามของโค้ชปาร์คนั่นเองครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเธอเหมือนกับเป็นลูกรักเป็นขวัญใจของตากล้องอินโดนีเซียจริงๆ มีการจับไปที่เธอบ่อยมากๆเลยจริงๆครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของหนุ่มไทยของเราปีนี้ฟอร์มร้อนแรงสุดปังจริงๆครับโค้ชปาร์คยิ่งอยู่กับทีมชาติไทยของเราก็ยิ่งปังขึ้นเรื่อยๆ คว้าแชมป์ทั้ง2สนามครับ